พามาเบิ่งครับ ต้นมันบ่งามครับนี่ครับ กะบ่รู้สาเหตุว่ามันเป็นเพราะหยังปลูกคือกัน การดูแลรักษาคือกันครับ นี่ครับ จักสีรอดหรือบ่รอดครับนี่ครับ ครับผมก็ยังหาสาเหตุบ่ได้ ครับ มันต้อง ทดลองว่าเฮา เป็นจังเฮ็ดจังซี่แล้วมันบ่งามนี่มันเป็นจังใดหรือว่าเฮา คุม ชิด เงาชิดลำต้นมันเกินไปครับมันต้องทดลองครับเฮากวาดออกสิ แล้วมันสิดีขึ้นบ่ เนี่ย มันคล้ายๆว่าเป็นการทดลองครับผมการปลูกทุเรียนนี่ ว่าเฮาสิเฮ็ดให้มันงามคือของเขามันก็เป็นไปบ่ได้ครับขนาดเขา ฝีมือหรือว่า ประสบการณ์การปลูกทุเรียนสูงๆหลายๆก็ มาปลูกมันก็คือกันนะครับเด้อบ่แม่นว่า ให้คนแบบมีประสบการณ์มาปลูกให้มันก็สิงามคือกันครับมันจะเป็นจังซี่ครับต้นทุเรียนนี่ปลูกยาก ครับต้นมันบ่งามก็มีครับนี่ครับ อันนี้ก็จักสิรอดหรือบ่รอดครับ1 ปีได้แค่นี้ครับ ครับ ว่าแม่นสิยืนต้นตายแต่ว่าบ่ได้ตายนะครับเด้อ ครับ ก็สาเหตุก็จักย้อนหยังครับผมก็พยายามหาสาเหตุแล้วก็คันมัน หาสาเหตุพ้อหรือว่า ปลูกไปจักหน่อยมันแตกยอดแตกหยังขึ้นมาหลายๆนี่ก็ ผมก็สิมาลงคลิปให้เบิ่งครับว่าโอ้สาเหตุ ที่คาดว่าจะทำให้ต้นทุเรียนนี่ ไม่เจริญเติบโตนี่ครับมันเกิดจากอันนี้เด้อผมก็สิมาลงคลิปให้เบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับ ว่าแม่น สิตายแล้วผมว่านี่แต่มันบ่ตายนะครับแต่ว่ามันบ่ใหญ่ครับว่าไงไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตครับ เดี๋ยวลอง ใส่ ปุ๋ยหลายขึ้น ตอนแรกใส่ต้นละซ้อนนะครับปุ๋ยเคมีนี่ สูตร15-0-0นี่ใส่ต้นละซ้อน เดี๋ยวเพิ่มปุ๋ยเป็น2ซ้อนมาเลยครับ มันเป็นอย่างไรมันฉีงามหรือฉีตายก็ใส่ไปเลยครับเพราะว่า ผมก็อยากรู้สาเหตุคือกันว่า มันบ่งามย้อนหยัง ผู้ชมทาง YouTube เห็นแล้วก็อยากรู้คือกันคันปลูกไปเป็นจังซี่แล้ว เฮาสิแก้จังไดนะครับ ผมสิเพิ่มปุ๋ยเข้าไปครับจาก1ช้อนเป็น2ช้อนแล้วก็ ฉีดปุ๋ยพ่นทางใบเข้าไปน้ำ แล้วก็เปิดตรงนี้ออกครับ เปิดตรงโคนมานี่ตอนแรกคุ้มใบแหน่นหดนี่ครับ เขาบอกว่ามันตรงนี้มันจะเป็นที่หายใจของต้นทุเรียน ผมก็สิเปิดออกให้มันกว้างๆในจังหน่อย อันนี้ก็ทดลองก่อนนะครับถ้ามันได้ผลดีเดี๋ยวผม มาลงคลิปให้เบิ่งครับเนี่ยเปิดออกก่อนทำให้บ่องหายใจ คุ้มหลายโพดนะครับ อันนี้เป็นจอกแหนในสระครับเอาขึ้นมาใส่ เดี๋ยวผมสิเอาปุ๋ยมาใส่ เพิ่มจาก1ช้อนเป็น2ช้อนแล้วก็ใส่ปุ๋ยฉีดพ่นทางใบด้วยครับ ว่ามันสิ เฮ็ดให้มันงามขึ้นหรือมันตายครับ เดี๋ยวมาลงคลิปให้เบิ่งนะครับเด้อ